ครับ
ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญนี้ครับเชิญนี้นะครับเชิญเลยฮะเชิญเลยครับมานี่นะครับ คนไหนอาจารย์
อาจารย์ต้นค่ะอาจารย์ต้น
คนไหนฮะ
ผมครับ
นี่อาจารย์ต้น
อือหือ
ครับผม
อันนี้นะฮะ
เป็นศิษย์น้องครับผม
อันนี้ชื่อน้องเจ๋ง
น้องเจ๋ง
ครับเจ๋งไม่เจ๋งต้องถามเอง
อ๋อนี่น้องเจ๋ง
โอเค
น้องเจ๋งนะอันนี้กล้อง
อันนี้ก้องครับ รวมแล้วก็คือต้นก้องจะเจ๋งครับ
อ๋อ
ดีนะถ้าไม่ใช่เจ๊งอะพี่
เอา หา
ครับไม่เป็นไรอ้าวเดี๋ยวไปยังไงถึงมาทำอันนี้นี่มันจริงๆมั้ยมันเป็นอาจารย์ของพุทธลีจริงมั้ยเนี่ย
โอเค ผมไม่ใช่
มันรู้แล้วครับไม่ใช่อยู่แล้ว
อาจารย์จิบหมันเป็นอาจารย์ของบรูซลีจริงครับเดี๋ยวเล่าประวัตินิดนึง
ได้ได้เอาเลยเอาเล่าเลยได้ครับ
นะ ได้นะอนุญาตนะโอเคนั่งลงเลยฟังเลยนะโอเค
สรุปว่าเป็นมวยหรือเป็นตลกเนี่ย
โอเคนะฮะมวยหยิบหย่งชุนนะครับหรือหวิงชุนนะครับกำเนิดจากแม่ชีตามตำนานนะฮะแม่ชีผู้หญิงนะอย่าง
แม่ชีเป็นผู้หญิงอยู่แล้วล่ะ
น้องตอง
โกรธนะคะมาว่าเป็นแม่ชีเนี่ยโกรธนะคะ
อย่างน้องตองแม่ชีสวยครับ
โอเค
โอเคจบ ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงท่านปรมาจารย์หยิบมัน
ครับ
นะฮะแล้วก็พออาจารย์หยิบมันเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ
เกิดกบฏก๊กมินตั๋ง
อืม
ต้องอพยพลี้ภัยเพราะเขาไม่ให้ฝึกมวย
อืม
อืม
นะฮะก็มาอยู่ที่ฮ่องกง
อืม
เปิดสำนักมวยเล็กๆตอนนั้นยังไม่ดัง
ครับ ครับ
จนกระทั่ง ดาราดังฮอลลีวูดคนหนึ่งที่ รู้จักกันดีก็คือบรูซลี
ครับ
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์
อาจารย์ลี
ใช่นะฮะเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์นะครับ
ไม่ใช่ครับตอนนั้นเขาเป็นครูสอนมวยไงอาจารย์ลีผู้ชลีก่อนเป็นเล่นหนังเขาเป็นครู
อ๋อ โอ้
มวยมาก่อน
อา
โอ้ยชัดเจ่น
ครับผมอยู่ที่อเมริกาที่ซานฟรานซิสโก
โอ้โห
นี
ครับ
่
แต่ครั้นี้บรูซลีได้เอาวิชา หมัดมวยหยงชุนตัวนี้ฮะไปโชว์ที่
ครับ
อเมริกา
ค่ะ
ที่ฮอลลีวูดโอ้ยดังครับเลยรู้จักกันมาตลอดเลย
ครับ ดูเด็กก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
บรูซลีจิควันโดครับแต่ว่าใช้พื้นฐานของหยงชุนเป็นหลัก
อ๋อ
เหรอ
ครับ
ที่คอนโดเนี่ยคืออะไร
จิควันโดคือศาสตร์แห่งการสกัดหรือหยุดหมัด
เหรอ
ครับที่เป็นศาสตร์เดียวกับหยงชุน
จริงๆเขาก็เรียนเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอคะ
เยอะมากครับไทเก๊กก็เรียนครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
บุรีก็ไม่ใช่ไทเก๊กใช่ไหม
ไทเก๊กครับเรียนไทเก๊กด้วย
เหมือนกันเหรอไทเก๊กหยงชุน
เหมือนกัน ไทเก๊กหยงชุนแล้วก็พวก เทควันโดอะไรพวกนี้
แต่คนเขาเรียนทุกอย่างที่เป็น
โอ
นะครับแล้ว
ศาสตร์ของการต่อสู้หมด
้
ก็เอามา combine รวมกัน
เลย
แล้วอย่างนี้มาเรียนนานหรือยังนะคุณเจ๋ง
ประมาณ4 ปีได้แล้วครับ
4 ปีแล้วครับเมื่อก่อนทำอะไร
เมื่อก่อนก็ทำงานครับ
ใช่
อ้าว
ชัดเจน
เดี๋ยว ถามต่อกี่ปี
แล้วคุณก้อง
ปี 46 นะครับต้องนับบน 46 47 18 19 50 51 ก็ปีนี้เป็นปีที่ 6 ครับ
ปีที่6แล้ว
ครับ
ผู้หญิงเรียนได้ไหม
อืม
มวยเป็นมวยผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องเรียนได้สิครับ
เป็นแม่ชีไง
โอ้มันมาจากแม่ชีใช่ใช่ใช่แล้วลองคุณตองลองคุณตอง
ใช่แม่ชี
basic ง่ายๆนะ
อย่ายกขานะพี่
อ๋
ไอ้
เดี๋ยวข้างบ้าน
อไม่ยก
อะไรนะ
จะตาย
รู้นะคิดอะไรอยู่
ครับ
ยกไม่ได้
นะ
เ
พี่ได้แค่
โอเค
อาสอนตองเนี่ยเอาเตะเยอะๆ
ท่อนบน
อ๋อ นะ เดี๋ยวเตะยงชุนนะครับไม่ใช่เตะยกขาสูง
อ่า
เตะต่ำๆอย่างนี้ก็เตะได้
อ่างั้นลองเลย
นะครับ
ลองคุณตอง
ค่ะลองเลย
basic
ต่อกรณีนะฮะเดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึงเชิญน้องเจ๋งนิดนึงครับ
น้องเจ๋ง
เดี๋ยวพี่หม่ำดี ใจเย็นใจเย็นทีหลังเอาให้ตายเลย นะ นะครับเรื่องนี้ว่าผู้หญิงถูกลวนลามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเข้ามานะฮะมาที่จะมาชกหน้า
อ่ะฮะ
นะฮะชกหน้า
เข้ามาแล้ว
ขึ้นมา อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปัดออกปุ๊บ
นะเหมือนสวัสดีครับขึ้นมาอย่างนี้
ปุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผม
อะไร
ครับ
สมมติชกมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้น
ต่อยก่อนปัดมือลงข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งต่อย
นะฮะขึ้น คือแค่จับนะไม่ได้ปัดไม่ได้ปัดนะโอเคเดี๋ยวน้องตองลองนะฮะเดี๋ยวให้น้องเจ๋งชก
ค่ะ อ่ะ
นะน้องตองขึ้นมาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
นะฮะแทงทุกตาไปเลย
อ่ะ โอเคค่ะ
ขึ้นมาสวัสดีครับอย่างนี้
ค่ะหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
แล้วข้างนี้ก็ปัด
ตบไปตบแขนครับ
อันนี้ก็ต่อ
อันนี้ก็ตายดีครับ
ตบ
อ๋อแม่ต้องต่อยอย่างนี้สิขอโทษโทษโทษค่ะ
นอกครับตบแขน ใช่แล้วชกไปแล้ว
ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปหลอกจับมือเขาล่ะนะ
นั่นมีแผนนะเนี่ย
รู้ว่า
ไม่พี่ถ้าเกิดถลอกมันจะมีแบบว่าบางทีชอบมาเข้าข้างหลังอะเข้าข้างหลัง
เรา หื่นนะหื่นนะเราหื่นนะ ถ้าเข้าข้างหลังอะ
เออเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลังเหรอพี่ชอบไหม
อะไรนะ
ต้องเป็นพี่หม่ำลอง
เคยแล้วครั้งหนึ่งนี่หว่า
โอ้โห
ข้างหลังไม่ดีเลย
โอเคดีเข้าข้างหลังใช่ไหมฮะเข้าข้างหลังเดี๋ยวน้องกล้องเข้ามานะครับเขาจะมาจับด้านหลังนะครับ
หรือว่าพอ ค่ะค่ะ
หยงชุนนะครับจะมีท่าด้านหลังเหมือนกัน
จับเลยเหรอพี่
จับนี้ไง
อ๋อหนูเห็นพี่จับแบบนี้
ไม่ได้จับยังไม่ทันจับยังไม่ทันจับ
หนูก็คิดเลย
นะเราจับนี่ก่อนนะครับขึ้น
ครับ
นะฮะขึ้นตัวนี้แล้วเข้าไป
อ่าฮะค่ะ โห พี่คะ คือผู้หญิงตัวเล็กๆมันจะมีแรงขนาดนั้นเลยเห
โอ้นี่ดันอย่างนี้
มีแรง
รอ
โอ้หงายหลังเลยเนี่ย
มีแรงเพราะว่าสังเกตไหมครับว่าเวลา น้องตองน้องตองรับผมแล้วกันนะครับ
อ่ะ มาค่ะโอเค
เอามือนี้มาจับมือนี้ตรงข้ามจับแล้วหันมา
โอเค
เอามาก่อนดิ
ทำสาธุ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 
สาธุ
หันหน้ามาเลยหันหน้ามาเลยแล้วนี่ชี้
หน้ามาเลย
ฟืบฟืบ
มาเลยอย่างนี้เลย นี่เลย
ค่ะ
เรายันคาง
ค่ะ
ยันคางเดิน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 เข้ามา
เดินมา ครับ รังแกผู้หญิง โอ้นี่เบสิกง่ายๆนะคุณตองเคยเจอไหมแบบนี้เคยเจอไหม
เป็นสิ่งง่ายๆมีแต่พ่อสอนเล็กน้อยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราตองก็คุณพ่อเป็นตำรวจไงคะก็มีสอนบ้างอาคิโด
เหรอ เหรอ
ไอคิโด
อาคิโดนี่ก็อันตรายนะ
อาคิโด
ครับ
มีเทควันโดอาคิโด
หนักเหมือนกันใช่
อย่างหนึ่งคุณตอง
ค่ะ
ผู้หญิงคนรู้เลยพี่หมักไม่ต้องรู้
ได้ก็แล้วแต่
นะ
อ้าวเหรอ
นะ คือการจับล็อกข้อมือนะครับกรณีว่าน้องเจ๋งมาครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องเจ๋งจับล็อกข้อมือ
อือฮึ
โดยการควายมาดูไหม
มาได้
เผื่อจับผู้หญิง
ครับพี่จับผู้หญิงนะ
โอเคอย่างนี้นะฮะด้วยความรุนแรง
อืม
ใช้แรงไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เราใช้ตัวนะครับ
อืม
นะพี่หม่ำมาจับ
อ๋อ
เออ
แต่ผม
พี่หมา เฮ้ย
แน่นๆเลย
อืมอืม
แน่นๆเลยนะ
ถอยดีฝ่า
อืม
เอายัง
อืม
ฮะ
ก็เจ็บแทนนะดิ
เขาจับเราแทนเลยเนี่ย
เขาก็ต้องบิดจับแทนอันนี้จริงๆคล้ายๆอาคิโดเหมือนกันนะพี่
หลัก
คล้ายนะ
อาจจะใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าไอคิโดเนี่ยเป็นศาสตร์ใหม่
ใช่ ใช่แต่อยู่ที่การถ่ายน้ำหนักใช่ไหมคะ
ที่ ใช้ฐานหนักการลิงก์ของแรงนะครับ
อืม
ลองพี่หม่ำจับนู้นรอนานแล้วนี่ รอนานแล้วจับล็อกตองดู
เราก็จะมีแรงเหรอ
มีทำให้
ไหนแบบไหน
ไขว้ จากนี้นะน้องตอง
เนี่ย
ครับ
นะเดินเข้าไปใกล้เขานะครับยุบศอกลงนะฮะดึงแขนข้างนี้
ปุ๊บ
นะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยละ
ใช่ละ
ปล่อยนี่มาปล่อยมือนี่มาจับนี่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเขาจับแน่นน่ะพี่จะปล่อยได้ไง
แน่นเอาแน่นเดี๋ยวแน่นก็ปล่อยมาหลุดแล้วเนี่ย
หลุดเหรอ
ตบเลย
เฮ้ย อ๋อนี่เบสิกเมื่อกี้ง่ายๆ
พี่คะ มันเหลืออีกหลายเทปที่หนูจะต้องถ่ายนะคะตบไปก็อดเดี๋ยวพี่
ไม่ ผมหวังดีนะ
อะไรนะโอ้ยขอบใจมากขอบใจมาก เอามาฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณ
โอเค
ฟังนี้
ทำมาฝั่งนี้
มา
แล้วถ้าแบบอยากจะแบบยงชุนอ่ะยงชุนเนี่ยง่ายๆฝึกยังไง
ฝึกนะฮะเริ่มจากการยืนม้าก่อน
ยืนม้า
ครับยืนม้า
ต้องมีม้าด้วย
มีฮะ
ไม่เล่นไม่ได้เหรอ
จริงๆหยงชุนไม่มีม้าแต่มีแพะดูม้านิดนึงดูม้าหยงชุน
ครับ
อ่ะค่ะ
ซึ่งเป็นเรียกว่าแพะเรียกว่ายี่จีคิมเยียงม้า
อ่ะค่ะ
อะไรนะ
นะครับยี่จีคิมเยียงม้า
ยี่ขีจิมเยี่ยม
ยี่จีคิม
ยี่จีขิม
เยียงม้า
เยี่ยมหมาอะไรนะ
เลี้ยงหมาใช่ป่ะคะเลี้ยง
เยียงหมา
เยี่ยมอ๋อนึกว่าเยี่ยมหมาหมามันป่วยเหรอ
หมา
โอเคนะฮะเวลาเปิดม้านะครับขึ้นย่อลงนะครับ
อันนี้เปิดม้า
นะเปิดงี้ งี้จะยิงแคบๆแค่นี้
เหรออันนี้หยงชุนใช่ไหม
นะ หยงชุนครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นมวยอย่างอื่นนะฮะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
ได้จัดให้เท้าชิดครับพี่หม่ำ ครับมองหน้าตรง กำหมัดขึ้นหน้าอก ย่อตัวลง เปิดปลายเท้าออก เปิดออกมาเลยไม่ได้เพิ่งเยอะ
อาย
เปิดแล้วก็เปิดออกงี้เปิดออกแล้วบิดเข้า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 
โอ้โห
โอ้โห
เปิดมาแล้วก็
นะพอขึ้นมาเปิดมาแล้วเนี่ยอันดับต่อไปคือการชกมวยการจัดการตั้งการ์ดก่อนไปจ้อง ไปจ้องนะครับ
ไปแล้วนะ
ไปจ้อง
ไปตรงนี้เลย
ไปจ้องแบบว่าการตั้งการ์ด
ไปตั้งการไปจ้อง
นะครับไปจ้องนะครับกำหมัดนะครับ
กลับมัน
แล้วชก
ปึ๊บ อุ้ย
นะชกนะครับเป็นเส้นตรงเวลาชกเส้นตรงนะครับอย่างนี้ไม่ใช่เป็น
ทางนี้ด้วย อ๋อ
punching ball นะครับ
อ๋อ
ขึ้นตรงน้อง
แล้วเราตอนลองทำนี่ลองทำดิ
นี่นะคะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อต้องเป็นแนวตรง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบบท่าดีนะ
เป็นแนวตรง
ก็พยายามจะเป็นนางแบบ
อันนี้นะนี่นางงามนางงามชกนางงามชก
งานชก
ไม่แต่มันแบบไม่ได้ไงพี่
ไม่ได้ไม่ต้องแบกก็ได้ พี่มัมตั้งขึ้นการ์ดมานะครับจับกำมัดนิ้วปรับปรุงหน่อยนะ
อะไรนะฮะ
นิ้ว
นิ้วบิดตลอดเลย
ปรับปรุงหน่อย
มันงอครับมันงอครับ
พี่
โอเค
แต่แรกไม่งอหรอกฮะแรกไม่งอนี่พวกทักบ่อยไม่รู้ทิ่มตาเขา
เนี่ย ชกเลยอย่างนี้ชกไปอย่างนี้มาตั้งงี้ครับตั้งตรงนะครับนะชก1 2 3 4 5 6 7ครับ
1 2 3 4 โอ้อยู่งี้โอ้อันนี้ม้าเขาเรียกม้าเลยนะ
ยี่จีคิมเลี้ยงหมา
ยี่ชีขิมยิงหมา
คือพื้นฐานการต่อยครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณต้น
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ต้นมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนเลยครับคุณก้องคุณเจ๋งนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังของรายการฮิตในอดีตของ Workpoint ได้นะครับและที่หาชมไม่ได้ที่ไหนแล้วก็ กดเข้าไปที่ www.workpoint.co.th นะครับได้เลยเข้าไปดูได้เลยนะครับนะครับหม่ำโชว์ต้องลาไปก่อนเจอกันวันเสาร์หน้า 20:15 ช่อง 5 ทีเดียวเท่านั้นสวัสดีครับ